ตอนนี้เดินขึ้นต่อครับ ยังอีกครึ่งทาง
ถ่ายแบน ถ่ายแบน ไปย่างเอาขึ้นก่อน
ขึ้นมาใช้เวลาประมาณกี่นาทีวะ ขึ้นมาแล้วก็ขาลงประมาณครึ่งชั่วโมง เขาไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ เขาสูงประมาณครึ่งกิโลมั้ง ขา โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้
หินตะกี้หินมันแตกมันลงมา
เขานี้ไม่ได้มาประมาณ 7 ปีแล้วนะฮะ ดูเขาขึ้นสิลำบากมากเลยนะ โอ้ย คนแก่ไม่สามารถขึ้นมาได้ โดยเฉพาะคนขาไม่ดี อ้าว ถนนก็ขาดอีก รอหลานหน่อย ตายแล้ว ปิดคลิปก่อน